หรือว่าพบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดขวัญ หรืออื่นๆอีกมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในกรณีเช่นนี้ถือว่าเป็นการตั้งภาคีใหญ่มีข้อสังเกตสักนิดหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านเชคได้กล่าวว่าอันฟัรกูบัยนะมาตะกัดดะมะมินันฮาลาตวะบัยนัซซับฮิลิดดัยฟิวะอันนันอวัลมักซูดบิฮิอิรากะตุดดัมลิลมุตะกัรริบ ولهذا لو ذبح للمتمتع ولم يأكل منها حصل المقصود بالاتفاق وأما الثاني فالمقصود به اللحم لإكرام الضيف وإنما جاءت الإراقة تبعا ولهذا لو أراق الدم ولم يقدم اللحم لم يكن مكرما ضيفه وهذا لا يصح ذكر إكرام الضيف بالذبح نوعا من أنواع الذبح บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ได้ให้ข้อสังเกตให้เรานั้นแยกแยะให้ถูก นั่นก็คือในคราวก่อนเราได้พูดถึงสภาพของผู้ที่เชือด ระหว่างการเชือดให้กับแขก เพราะการเชือดให้กับแขกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันคนละกรณีกันส่วนในกรณีแรกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน การเชือดในกรณีแรกหมายถึงอะไร การที่บุคคลหนึ่งเนี่ย หลั่งเลือด เพื่อที่จะเซ่นไหว้ให้กับเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเซ่นไหว้ให้กับใครศาลพระภูมิที่เขานับถือ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในกรณีแรกเนี่ยถือว่าเป็นการอะไรเป็นการตั้งภาคีใหญ่ ส่วนบุคคลหนึ่งบุคคลใดเชือดแค่เพียง กินเนื้อพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหรือว่านำเนื้อเนี่ยเป็นอาหารให้กับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่มาบ้าน ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าในกรณีที่สองเนี่ยเป็นสิ่งที่อนุญาตพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านแต่ในกรณีแรกเนี่ยบางคนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเชือดสัตว์พี เชือดเฉยๆโดยที่เขาไม่กินสัตว์พีนั้นเพราะการที่จะเซ่นไหว้สิ่งหนึ่งสิ่งใดผู้ที่เชือดเนี่ยจะต้องไม่กินสิ่งที่เขาเซ่นไหว้ให้กับยินหรือว่าเจ้าที่เจ้าทางด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการก็มองว่านี่คือเป้าหมาย ของคนที่เซ่นไหว้หรือว่านำสัตว์ใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นไก่หรือว่าเป็ดเซ่นไหว้ให้กับเจ้าที่เจ้าทางถือว่าตรงประเด็นที่บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าเป็นการตั้งภาคีใหญ่ด้วยกับมติของบรรดานักวิชาการที่เห็นพ้องกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านส่วนในกรณีที่สองเป้าหมายของคนเชือดเนี่ยเป้าหมายเพื่ออะไรเป้าหมายเชือดเพื่อที่จะเอาเนื้อไปให้แขกรับประทานอาหารส่วนคนที่เชือดในกรณีแรกเอาเนื้อเพื่อที่จะเป็นการเซ่นไหว้ให้กับเจ้าที่เจ้าทางเขาจะไม่กินเนื้อที่เขาเชือดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านถ้าหากว่าพี่น้องได้แยกแยะระหว่างสองกรณี